ดูครับดูการเอารถลง เจ้าถุงทองครับเริ่มงานครับหลังจากวันสงกรานต์ ไหว้แม่ยานางเสร็จ วันนี้ก็ มาเปิดบ่อใหม่ครับบ่อใหม่ครับ ทำทางไว้ให้รถดั้มก่อน เพราะว่ารถดั้มยังติดสงกรานต์อยู่ บางคันก็ยังไม่วิ่ง เดี๋ยวพามาชม การเปิดบ่อใหม่ของเจ้าถุงทองครับ เดี๋ยวให้คนขับเอารถลงก่อน นี่ครับ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ หก อี ครับ หนองคายดินด่วนเจ้าถุงทอง นี่ครับกำลังเอาลงครับพี่น้อง เอาลงเองครับ ลงเองขึ้นเองครับ คนขับ พามาชมบ่อครับ สวัสดีครับหนองคายดินด่วนสวัสดีครับ เปิดงานแรกของ ปีใหม่ครับ ปีใหม่ไทย งานแรกของเจ้าถุงทองครับ มีงานวิ่งดินอยู่แถวบ้านเนี่ยครับ ประมาณ เอ่อสองร้อยสองร้อยสามร้อยเที่ยวครับ คือจะออกเรื่อยๆอยู่ครับ เพราะว่า บ่อดินนี้มันใกล้บ้านครับ ใกล้บ้านแล้วก็ใกล้เมือง นี่ครับ เป็น สระเก่าครับ ประมาณสองไร่ พื้นที่ประมาณสองไร่ครับ นี่ครับ บ่มีน้ำครับ เพราะว่าอยู่ตรงนี้มันเป็นโนนเป็นเนินครับ เนินสูงหลาย พอดี คนที่ให้ดินกะเพิ่น มี เรือนเพาะชำครับ ปลูกต้นไม้กล้าต้นไม้ขาย เพาะไม้ดอกไม้ประดับขาย เพิ่นต้องการจะใส่น้ำครับ เพิ่นมาซื้อที่ตรง โน้นพอดีก็เลย อยากให้เอาดินออกครับ เพิ่นบอกว่าให้เอาออก ให้ได้หลายที่สุดครับ ให้ได้ลึกที่สุดเพราะว่าเพิ่นต้องการจะเก็บน้ำ เพิ่นต้องการจะเก็บน้ำครับนี่ครับพามาชมบรรยากาศ วางแผนกับคนขับว่า เจาะนี่ครับ เจาะบริเวณนี้ เจาะตรงนี้นะครับ เจาะแล้วก็เฮ็ดทางลงครับวิ่ง ขี่หลังเสือจากสามเมตร หรือสองเมตร แล้วก็ค่อยล่วง ถ้า เบิ่งต่อไปครับเดี๋ยวว่า จังใดก็ค่อยว่ากัน เดี๋ยวคนขับกำลังจะวางแผนครับ คนขับกำลังจะวางแผนว่าจะเอาแบบใด เดี๋ยวผมจะสั่งให้เพิ่นเอาต้นไม้สองต้นนั้นออกก่อน เดี๋ยวลมต้นต้นไม้ครับทำทางลง ทีมงานรถดำก็คือจะ นู่นแหละครับมือนครับ หนองคายดินด่วนก็จะได้วิ่งแล้วครับเพราะว่า ทีมงานรถดำไปแก้เข่าเบิดครับช่วงนี้ไปค้นเข่าเบิดเพราะว่า ช่วงนี้มันเป็นช่วงเก็บเกี่ยว เข่าน้าปังครับ คน เก็บเกี่ยวเข่าน้าปังหลายช่วงนี้ รถดำก็จะขาดขาดเนี่ย แต่กับบ่เป็นยังครับ วิ่งไป เพราะว่าทำงานอีกบ่ ประมาณเดือนเดือนกว่าๆถ้าฝนมาเร็วก็จะ ต่อไปก็จะมีแต่งานไอ้ เคลียร์ลิงงานมั่งป่าขุดสาขุดคลองไปแล้วครับ งานดินก็จะได้สต็อปไปก่อนมือไหนมัน ฝนบ่ตกอ่ะ งานดินก็ค่อยถึงจะเริ่ม แถวนี้นี่ลูกลังนะครับนี่ ลูกลังหนา ลูกลังหลาย หนาดินแต่ว่าเขาไปล่วงเอาก้นสาครับบ่มีแล้วครับลูกลังมีแต่ดินเหนียว สงสัยมีแต่ดินเหนียว เดี๋ยวคนขับกำลัง เตรียมทางลงอยู่ครับ เตรียมทางลงก่อน เจ้าของที่เพิ่นบอกว่า อยากได้ลึกครับอยากได้ลึกอยากได้เก็บน้ำเอาไว้เก็บน้ำไว้ใส่ตอนหนาแล้งครับเพราะว่าเพิ่นใส่น้ำหลายเพราะว่าเจาะน้ำบาดาลน้ำบาดาลกับบ่พอครับ เพิ่น อ่าปลูกต้นไม้ขายพวกไม้ดอกไม้ประดับไม้ เลี้ยงพวกต้นมะม่วงต้นทุเรียนครับ ขาย ก็เลยต้อง อันเนี้ย นี่ครับ เรียบร้อยครับ ก่อนจะได้ดินเพิ่นก็ต้อง เคลียร์ทางลงก่อนครับให้รถดั้ม เพราะว่ารถดั้มบางคันก็ เครื่องร้อยร้อยยี่สิบที่ครับขึ้นบ่ได้ครับขึ้นบ่อบ่ได้ก็ต้องเฮ็ดให้มัน แบบ slope slope ลงไปเนี่ย เพื่อจะให้ทีมงานรถดั้มขึ้นได้ครับ วางแผนกับ คนขับแล้วว่า ต้อง ดึงดินจากข้างล่างบ่อครับขึ้นมาครับเพราะว่า ฝั่งนี้เป็นถนนสาธารณะครับมันมันดึงดินมันดึงดินบ่ได้ ต้องดึงดินลงไปแล้วก็ เอารถลงไปแล้วข้างล่างครับ แล้วก็ไปดึงดินจากข้างล่างครับสร้างทางขึ้นมาให้รถขึ้นมาได้ ติดตามตอนต่อไปครับบ่อนี่นี่โหดแน่นอน ทางขึ้นบ่อนี่ ครับบ่อนี่ ลึกแน่นอนครับนี่ แต่ว่าก็จะ ทำทางลงให้มันแบบขึ้นได้ทุกคันแล้วครับ เพราะว่าก็อยากให้ได้อยากให้ รถดำได้เงินกันทุกคนครับ อยากให้รถดำได้เงินกันทุกคน ก็จะเฮ็ดให้มัน แบบ ขึ้นได้ทุก ทุกคันหมดครับบ่อยากให้ยู่ดากขึ้น แต่ว่าติดตรงปัญหาที่ว่า บ่อมันขุดไว้ลึกแล้วและขอบบ่อเนี่ยครับมันบ่มีดินครับต้องได้ลงไปเอาดินข้างล่างครับไม่เฮ็ดทาง ก็ยอมเสียสละ เจ้าของครับ ชั่วโมงสองชั่วโมงพอละครับสร้างทางนี่ เพื่อสร้างทางขึ้นนี่ นะครับพามาชมครับบรรยากาศ นะครับก็จะประมาณนี้ นี่ครับ บ่อลูกนี้ ติดตามตอนต่อไปครับว่าจะเป็นยังไง ฝากติดตามครับสวัสดีครับ